เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2554 กระผมในนามของรัฐบาลและในนามของผู้ใหญ่ทุกคนในสังคมไทย ขอส่งความระลึกถึงและความห่วงใยตลอดจนความปรารถนาดีมายังเด็กและเยาวชนไทยทุกคน และในปีนี้ผมได้ให้คำขวัญวันเด็กไว้ว่า รอบคอบรู้คิดมีจิตสาธารณะ เด็กและเยาวชนคือทรัพยากรบุคคลที่เป็นความหวังและเป็นพลังสำคัญของประเทศชาติ เด็กๆและเยาวชนที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าจะต้องรับช่วงภารกิจในการรักษาชาติบ้านเมืองและพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป ตลอดจนการสืบสานมรดกและวัฒนธรรมประจำชาติ การจัดงานวันเด็กแห่งชาติซึ่งเป็นประจำทุกปีเพื่อให้สังคมได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับทราบถึงความสำคัญของตนเอง เด็กๆเปรียบเสมือนต้นไม้ที่จะเติบโตงดงามย่อมต้องมีรากที่แข็งแรง การดูแลทนุบำรุงปลูกฝังสั่งสอนเด็กและเยาวชนด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ จากครอบครัวจากสังคม เป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับเด็กๆและเยาวชนในด้านต่างๆจะสามารถทำให้เด็กและเยาวชนก้าวเข้าสู่อนาคตที่มีความมั่นคง ดังนั้นผู้ใหญ่ในวันนี้จึงต้องร่วมมือกันอบรมเลี้ยงดูเด็กและเยาวชนให้มีความเจริญทั้งด้านร่างกายและจิตใจและให้มีความพร้อมที่จะนำพาหรือช่วยพัฒนาประเทศอย่างมั่นคงยั่งยืนตลอดไป เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติพุทธศักราช 2554 นี้ ผมขออวยพรให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรง มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบของคุณธรรมความดีบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมเพื่อช่วยกันนำพาชาติบ้านเมืองสู่ความสุขความสงบความก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดี